ปฏิบัติการที่สอง การทดสอบกำลังต้านทานแรงอัดของไม้แบบขนานเสี้ยน อุปกรณ์และวัสดุตัวอย่างสำหรับการทดลอง เครื่องทดสอบ Universal Testing Machine เครื่องชั่งที่มีความละเอียดถึง ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ที่มีความคลาดเคลื่อนไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร และมีความละเอียดในการวัดถึง ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ตลับเมตร เกจวัดการเคลื่อนที่ ฉากเหล็ก เตรียมไม้ให้ได้ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบคูณสองร้อย มิลลิเมตร ทั้งสองตัวอย่าง การเตรียมตัวอย่างทดสอบ เมื่อตัดไม้แล้วให้ทำการขัดหัวไม้ด้วยกระดาษทรายทั้งสองให้ได้ฉาก แล้วใช้ฉากเหล็กตรวจสอบทั้งสองด้าน ใช้ฉากเหล็กทาบแนวยาวของไม้ให้ได้ฉาก ใช้เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์วัดขนาดของไม้ ชั่งน้ำหนักก่อนนำชิ้นไม้ไปทดสอบ และวาดแนวเสี้ยนของไม้และตำหนิต่างๆบนไม้ที่ปรากฏ การทดสอบ นำไม้ไปวางไว้บนเครื่องทดสอบ ปรับเครื่องเกจวัดการเคลื่อนที่และเครื่องทดสอบให้อยู่ตำแหน่งศูนย์ และให้น้ำหนักกดลงอย่างช้าๆ เพื่อให้หัวกดเคลื่อนลงด้วยอัตราเร็ว ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรต่อนาที ตัดชิ้นส่วนตรงบริเวณใกล้จุดที่เกิดการวิบัติที่เกิดขึ้น ให้ความหนาประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร ตัวอย่างละ สาม ชิ้น แล้วนำไปชั่งน้ำหนักก่อนอบแห้งที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อครบกำหนดแล้ว ให้นำไม้ออกจากตู้อบ จากนั้นนำไปผึ่งลมให้เย็น แล้วนำไปชั่งน้ำหนักหลังอบ การวิบัติของตัวอย่างชิ้นไม้ ตัวอย่างกราฟที่หนึ่ง ตัวอย่างกราฟที่สอง